วัดจันทารามวรวิหาร เดิมชื่อ วัดบางยี่เรือกลาง หรือวัดกลาง เพราะอยู่กลางระหว่างวัดสองวัด คือวัดบางยี่เรือใน หรือวัดราชคฤห์ปัจจุบัน กับวัดบางยี่เรือนอก หรือวัดอินทาราม สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยพระยาสุรเสนา ขุนเณร ต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่สาม ได้บูรณะขึ้นใหม่ และได้พระราชทานนามว่า วัดจันทาราม เมื่อเข้าไปในวัดจะเห็นความโดดเด่นของพระวิหารและพระอุโบสถ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมของศิลปะแบบจีน จุดเด่นตรงที่หลังคาของพระวิหารและพระอุโบสถ มีหน้าบันแบบเรียบๆ ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบเป็นลวดลายตามแบบจีน ไม่มีช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ ภายในพระอุโบสถ นอกจากจะมีพระประธานปางมารวิชัย ที่หล่อด้วยทองเหลือง ซึ่งมีความสวยสดงดงามแล้ว ยังมีความแปลกกว่าพระอุโบสถทั่วไป คือมีพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรแบบครึ่งซีก ทำด้วยไม้สัก ทรงเซิด ประทับยืนติดกับผนังพระอุโบสถด้านใน พระพุทธรูปองค์นี้ กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนไว้ เป็นพระพุทธรูปโบราณ นอกจากนี้ ภายในยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เป็นศิลปะแบบจีนที่เขียนด้วยมืออย่างประณีต วัดจันทาราม เป็นวัดที่ไม่ใหญ่มากนัก แต่ก็มีศิลปกรรมและการตกแต่งทางด้านสถาปัตยกรรมที่งดงาม และเป็นเอกลักษณ์บ่งบอกถึงเรื่องราวและยุคสมัย หากมีโอกาสผ่านไปก็อย่าลืมแวะเข้าไปเยี่ยมชมและไหว้พระขอพรกันนะครับ